หลังจากรอคอยกันมาเนิ่นนานหลบสปอยกันมาหลายวัน ในที่สุดตัวอย่างที่เรารอคอยก็มาถึงครับ กับหนังไตรภาคของสไปเดอร์แมนคนใหม่จาก MCU อย่างทอมฮอลแลนด์ใน Spider-Man No Way Home หรือชื่อไทย ไอ้แมงมุมไม่มีบ้านให้กลับ แม้ว่าจะเป็นตัวอย่างแรก แต่ก็จัดหนักจัดเต็มปล่อยของมาให้เราได้รับชมกันแบบจุใจ และในวันนี้ครับ เราจะมาดูกันว่าตัวอย่างนี้ได้บอกอะไรกับเราบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมการแกะตัวอย่างกันได้เลย มาเริ่มที่ฉากแรกกันเลยครับ เป็นฉากที่ MJ และปีเตอร์ปาร์เกอร์นั้นกำลังนอนปรับทุกข์กันอยู่บนดาดฟ้าของโรงเรียน โดยเรื่องที่ทั้งคู่คุยกันนั้น ก็คือเรื่องที่ปีเตอร์นั้นถูกเปิดเผยว่าเขาเป็นสไปเดอร์แมน และที่สำคัญสไปเดอร์แมนยังถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้ฆ่ามิสเตริโอฮีโร่ของปวงประชาชนอีกต่างหาก และในพาดหัวข่าวนั้นก็ยังมีfake news อีกมากมาย ที่บอกว่าสไปเดอร์แมนนั้นมีพลังในการดึงดูดผู้หญิง แหม นักข่าวสมัยนี้จะเขียนอะไรมันก็เขียนนะเนี่ย ไม่ดูความเป็นจริงเอาซะเลย ซึ่งในฉากต่อมาเราก็จะได้เห็นสไปเดอร์แมนที่โหนใยแมงมุม พา MJ หนีอะไรบางอย่าง ซึ่งนี่อาจจะเป็นฉากเริ่มเรื่องที่ต่อจากตอนจบในภาคที่ 2 ก็เป็นได้ครับ เพราะมันคือฉากหลังจากที่ปีเตอร์ถูกเปิดโปงว่าเขาคือสไปเดอร์แมน ซึ่งทำให้ในฉากต่อมาสไปเดอร์แมนที่ถูกจับแล้ว เขาจึงถูกตำรวจสอบสวน ซึ่งในฉากนี้ถ้าเราสังเกตดีๆครับ คนที่ใส่ชุดขาวและดูเหมือนว่าจะเป็นทนาย ทางสื่อต่างประเทศก็ได้มีการคาดเดาครับว่านี่อาจจะเป็นแมตต์เบอร์ด็อก หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของ Daredevil ซูเปอร์ฮีโร่จากย่าน Hell's Kitchen เพราะเขามีอาชีพเป็นทนายความ และอาจมาช่วยปีเตอร์ในการแก้ต่างความผิดก็เป็นได้ครับ แต่นี่ก็ยังเป็นเพียงแค่การคาดเดา เพราะจากตัวอย่างแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาคือใคร และทำไมตัวอย่างถึงได้ใส่ฉากนี้เข้ามา มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ถ้าตัวละครนั้นได้เข้ามาอยู่ในหนังเรื่องนี้จริง ๆ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว เมื่อปีเตอร์และเพื่อนๆมาโรงเรียน พวกเขาก็ถูกจ้องมองด้วยสายตาอันไม่เป็นมิตรเอาซะเลย และดูเหมือนว่าเหล่าทัวร์ทั้งหลาย เมื่อเห็นคนล้มแล้วก็ต้องรุมเหยียบตามกระแสเชื่อข่าวลวง โดยไม่สนว่าความจริงเป็นยังไง ส่วนสิ่งที่น่าสนใจในฉากนี้นั่นก็คือป้ายที่คนนำมาด่าปีเตอร์ ซึ่งมันก็มีความคล้ายคลึงกับตัวละครหนึ่งในจักรวาลมาเวลอย่างเมลฟิสโต ซึ่งเป็นตัวละครที่เราต้องการจะให้โผล่มาในหนังซีรีส์หลายเรื่องของมาเวลแต่ยังไม่โผล่มาสักที และในฉากต่อมาเราก็จะได้เห็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราคุ้นเคย ซึ่งนั่นก็คือแซงทัมเซงทูรี่หรือก็คือบ้านหมอแปลกนั่นเอง ที่ในตอนนี้กลายเป็นปราสาทน้ำแข็งของเอลซ่าไปเรียบร้อยแล้ว โดยปีเตอร์นั้นต้องการให้หมอแปลกช่วยอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือการใช้เวทมนต์เพื่อทำให้ทุกคนที่รู้ตัวตนของปีเตอร์ว่าเขาคือสไปเดอร์แมนนั้นลืมเรื่องราวทั้งหมดไป ซึ่งแน่นอนว่าพี่ใหญ่ของบ้านอย่างบองนั้นก็ได้เตือนหมอแปลกไว้ ว่าอย่าใช้เวทมนต์ทำเรื่องแบบนั้น ก่อนที่พี่แกจะรีบหนีไปพักร้อน ซึ่งก็น่าจะเดาไม่ยากนะครับว่าพี่แกจะไปไหน ใช่แล้วลานประลองใต้ดินจากหนังเรื่องชางชีนั่นเอง
Thank you.
จากนั้นหมอแปลกจึงได้พาปีเตอร์ลงไปในชั้นใต้ดิน เพื่อทำพิธีในการลบความทรงจำของคนทุกคน ที่รู้ว่าเขาเป็นสไปเดอร์แมน แม้ปีเตอร์นั้นจะพยายามขอว่าไม่ให้ลบ MJ กับเน็ตรวมถึงป้าเมย์ด้วย แต่หมอแปลกก็สวนกลับไปว่าเวทมนต์นั้นไม่มีข้อยกเว้นสำหรับใครทั้งนั้น ก่อนที่หมอแปลกจะเริ่มร่ายคาถาอนาตปัจชเยอปติเทเทนา หลังจากนั้นมิติทุกอย่างก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ได้เปลี่ยนไป และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคำอธิบายของมันก็คือ Multiverse หรือพหุจักรวาล เรื่องราวที่คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องล้อเล่นใน Spider-Man ภาค 2 แต่ในภาคนี้นั้นมีการขยายเรื่องราวเพิ่มขึ้น เพราะในสถานที่แห่งนี้มีตัวร้ายที่แม้แต่ปีเตอร์และหมอแปลกก็ยังไม่เคยรู้จัก ซึ่งถ้าตัวหนังจะเล่นประเด็นเรื่อง Multiverse แล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าในจักรวาลนี้ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของปีเตอร์พาร์เกอร์ว่าเขาคือสไปเดอร์แมนหรือไม่เขาก็อาจเข้ามาอยู่ในจักรวาลของสไปเดอร์แมนคนอื่น และแทนที่เป็นตัวตนของสไปเดอร์แมนคนนั้น ที่ถูกเหล่าวายร้ายหมายหัวจ้องจะเล่นงานได้ทุกเมื่อ และสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือฉากวิ่งหนีของปีเตอร์ที่ทำให้เราได้เห็นชุดใหม่ของสไปเดอร์แมนในภาคนี้ ชุดสีดำขอบทอง ที่มีเทคโนโลยีผสมผสานกับเวทมนต์ และเพราะเหตุใดกันในฉากนี้หมอแปลกจึงไม่มีผ้าคลุม รวมถึงกำลังใช้เวทมนต์เพื่อจัดการกับปีเตอร์ ตกลงหมอแปลกคนนี้เขาเป็นใครกันแน่ จะใช่หมอแปลกตัวจริงหรือเปล่า และเมื่อมีหมอแปลกก็จำเป็นต้องมีฉากถอดจิตในตำนาน แน่นอนครับว่าในภาคนี้คนที่โดนก็คือตัวปีเตอร์เอง และในภาคนี้เองยังเป็นการกลับมาของชุดเกราะที่หลายคนก็รัก ชุดเกราะนาโนในตำนาน ผลงานสุดท้ายที่โทนี่ได้ทิ้งเอาไว้ให้กับปีเตอร์ และก็มาถึงไฮไลท์สำคัญของตัวอย่างนี้ ซึ่งนั่นก็คือตัวร้ายประจำภาค แน่นอนครับว่าเมื่อเล่นเรื่อง Multiverse จักรวาลอื่นๆของเหล่าสไปเดอร์แมนเหล่าตัวร้ายที่โผล่มาในหนังเรื่องนี้ จึงเป็นการรวมเอาเหล่าตัวร้ายจากจักรวาลต่างๆของสไปเดอร์แมนที่เรารู้จักกัน มาเพื่อกระทืบ เอ้ย ไม่ใช่ มาเพื่อต้อนรับน้องใหม่ให้หายคิดถึง ซึ่งในฉากนี้ตัวร้ายที่อยู่ในเงามืด ก็ได้มีการถกเถียงกันว่านี่อาจจะเป็น The Lizard ตัวร้ายที่โผล่มาใน The Amazing Spider-Man ภาคหนึ่ง หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวร้ายตัวใหม่ ซึ่งนั่นก็คือ Scorpion ที่โผล่มาใน End Credit ของ Spider-Man Homecoming เพราะเมื่อดูจากของเหลวสีแดงที่ถูกปล่อยออกมา นี่อาจจะเป็นพิษของหางสกอร์เปียนก็เป็นได้ครับ ส่วนในฉากต่อมา เราจะเห็นสายฟ้าที่กำลังโจมตีตัวของสไปเดอร์แมนและก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คืออิเล็กโตรวายร้ายพลังสายฟ้าที่โผล่มาใน The Amazing Spider-Man ภาค 2 แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่า นั่นก็คือกลุ่มเศษดินที่กระเด็นกระดอนเกินกว่าธรรมชาติ หรือนี่ไม่ใช่เศษดิน ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวร้ายของ Spider-Man ที่โผล่มาใน Spider-Man ภาค 3 อย่าง Sandman และเมื่อดูจากตัวอย่างก็ดูเหมือนว่าตัวร้ายตัวนี้นั้นพยายามที่จะปกป้อง Spider-Man จากการโจมตีของอิเล็กโตรด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นคืออะไร และจะใช่การปกป้องจริง ๆ หรือไม่ก็ต้องไปติดตามกันดูครับ และในฉากต่อมา นี่คือระเบิดที่เราคุ้นเคยครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูดีๆแล้ว นี่มันก็คือระเบิดของตัวร้ายอย่างกรีนกอบลินที่โผล่มาในสไปเดอร์แมนภาคแรกของแซมไรมี่ แถมยังเป็นตัวร้ายตัวแรกที่โผล่มาในสไปเดอร์แมนเวอร์ชั่นคนแสดงอีกด้วย แม้ว่าเราจะยังไม่ได้เห็นตัวละครนี้แบบเต็มๆ แต่มาแค่ระเบิดก็ทำให้เราหายคิดถึงกันได้แล้วครับ และการกลับมาอีกครั้งของสุดยอดตัวร้ายในตำนาน ที่คราวนี้มาแบบเต็มๆ ไม่ใช้ตัวแสดงแทน ใช่แล้วครับ เขาก็คือด็อกเตอร์ออกโตพุสตัวร้ายของสไปเดอร์แมนภาค 2 ที่ครั้งนี้มาโผล่ใน Spider-Man No Way Home ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับว่า เขาอาจจะเป็นตัวร้ายหลักของหนังภาคนี้ และการมารวมตัวของเหล่าตัวร้ายในภาคนี้นั้น มีความเป็นไปได้สูงครับว่า พวกเขาจะรวมตัวกันในฐานะของ The Sinister Six หรือจะให้เรียกง่ายๆก็คือ รวมทีมคนเกลียดสไปเดอร์แมนนั่นเอง ต้องมาดูกันครับว่า Spider-Man ภาคนี้นั้น เขาจะสามารถเอาตัวรอดจากกลุ่มวายร้ายที่หมายจะเอาชีวิตเขาได้หรือไม่ และถึงมีข่าวลือว่าจะมีการปรากฏตัวของ Spider-Man ในจักรวาลเก่าอย่างโทบี้แม็กควายและแอนดรูว์การ์ฟิลด์แต่แน่นอนครับว่าในตัวอย่างนี้เราก็ยังไม่เห็นการปรากฏตัวของเขาทั้งสอง ซึ่งนั่นก็ดีแล้วครับ ถ้ามาจริงๆ ก็ขอให้มาในหนังเลยดีกว่า เก็บไว้เซอร์ไพรส์แฟนๆ จะดีที่สุดครับ และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ปลายปีนี้เราคงได้ดูหนังตัวเต็มของ Spider-Man No Way Home แน่นอนครับ และก่อนจากกันไป ก็ขอถามกันหน่อยว่า ทุกคนชอบ Spider-Man เวอร์ชั่นไหน และชอบตัวร้ายตัวไหนที่สุดของ Spider-Man และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย